จาก เอ็ม อาร์ ที สามย่าน ไปวัดจุฬา ไปยังไง ไปดู
เฮ้ย มันซ้ำแล้ว ขออะไรใหม่ ๆ บ้างสิ
อ๋อ
คลิปเดินทางมาคณะวิศวะก็มีเห็นกันเยอะแล้ว เรามาดูวิธีการเดินทางจากคณะกันบ้างดีกว่า โดยรถป๊อปครับ สายหนึ่งนอกจากไปอังรีดูนังครับ นั่งยาวๆวนไปกับหวานใจกันครับพี่สยามลิแล้วก็คงเที่ยวได้มั้งครับ แต่ถ้าเจอโจทย์เก่างานนี้ก็พังครับ สายสี่กับสายหนึ่งก็ต่างกันไม่มากสายหนึ่งกลับมาส่วนสายสี่ไปอีกฟากหอกลางสปอร์ตคอมนั้นคงไปไม่ยากแวะจอดหน้าหอยูแล้วไปจบที่สามย่าน สายสองนั้นจะมีความแตกต่างออกไปไม่อยากอยู่หอนอกแล้วนั่งสายสองมาหอใน ถ้าผมลงไม่ทันแล้วให้ผมนั่งไปไหน อ๋อ ก็ลงศุภชลาศัยจะไปตลาดสามย่านคงต้องพึ่งสายห้าส่วนร้อยแอร์ปาร์คไปต่อเบอร์เกอร์วิทยาไปเที่ยวบรรทัดทองไม่ต้องเดินให้เมื่อยขาชาบูหม่าล่าห้ามพลาดต้องลองมาสายสุดท้ายสายสามมีที่นั่งให้จับจองคณะแพทย์หอในแล้วไปผมมาบุญครองดูหนังกินข้าวร้องเก็บและซื้อของพอทุกอย่างเสร็จลงได้กลับบ้านไปนั่งยอง ข้อมูลรถป๊อปก็หมดลงเพียงเท่านี้เดินทางไปไหนก็ไม่ยากและ easy ไปสยามสามย่านก็ง่ายๆและ จี จี แต่ที่จริงแล้วเรามาจากค่าย FE FE คืออะไร น้องอยากรู้ใช่ไหม ถ้าหาค่ายติวแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนลองมองมา FE แล้วน้องจะติดใจ
ค่ายติวต้อง FE Camp
ค่ายนี้จัดโดยมหาลัยชั้นนำ
ค่ายติวต้อง FE Camp
ลองเข้ามาดูมาค้นหาตัวเองกัน
ค่ายติวต้อง FE Camp
เจ็ดวันจุกๆให้น้องได้จดจำ
ค่ายติวต้อง FE Camp
แล้วมาเจอกันได้ที่วิศวกรรมได้วันนี้ไปยัน สี่ มีนาสมัครได้เลยนะสำหรับน้องๆม ห้า ทุกแผนการเรียนพี่ไม่พิจารณาแล้วพี่จะรอน้องกันในรั้วจุฬาสำหรับใครที่สนใจลองไปดูใน ไอ จี ถ้าน้องไม่สะดวก Facebook ก็ยังมีติดตามข่าวสารจากช่องทางพวกนี้จำไว้ให้ขึ้นใจ เอฟ อี ซี เอ เอ็ม พี และเจอกัน